สวัสดีครับ อยู่กับช่องอีสานพลัดธิ่น วันนี้ก็ มา เฮ็ดงานอยู่เส้นโทสาย 4ครับ ก็มาถ่ายใน ใช้งานให้เบิ่ง นี่เจ้าก็เอาอิฐมาลงกันนี่หลังนี่ นี่หลังนี้ก็เป็นชุดของช่างหลังเฮ็ดล่ะนี่ ทางร้านสีเขียวสีส้ม อยู่พู้นี่หลังหนึ่ง นี่ก็สิวางสลิปมื้อนี้มื้ออื่นเขาเจ้าก็สิเทชั้น 2แล้ว งานเปิดไปสิจบแล้วครับพู้ยังอีกโซนเดียวโซนท้ายๆพุ่น นี่ทีมงานของช่างล่างก็มาเดินท่อแน่นอนได้ดินหลังนี่แหละครับ นี่หลังที่ 2อยู่ท้ายหมู่ อากาศมันขึ้นกล่อง มันขึ้นกล่องหรือมันขึ้นต่างหาก
กล่องเดียว มันก็บ่ขึ้นห้องน้ำ
ใช่ เอาอากาศมันอยู่ข้างนี่เนาะ
ถังอยู่มันบ่
ฮะ
ถังอยู่ไส
เอาถังมันก็ขึ้นกล่องพุ่นเด้ล่ะ อากาศถังก็ขึ้นกล่อง อันนี้มันอากาศส้วมก็อากาศห้องน้ำแหม เอาไปยังของอ่ะ
ตามไปคนนี้เอาเลือก
ฮะ
ไปเลือกเอา ไปเลือกเอา
เออ ไปเลือกเอา
โอ้ ตา
ไปคัดเอา ไปคัดเอา
ยแล้วไอ้ไก่ล่ะ ไอ้เราก็นึกว่า
เขาจะเล่าไม่ใช่เขาเล่าเอาไม่ใช่วะ
เออ มันบ่เข้าใจ คัดบ่เป็น
ใช่
ไม่ใช่ ของมันก็ลงมาชุดใครชุดมันไม่ใช่เหรอ
เออ เขาไปลงที่ร้านนั่นแหละ บอกลูกพี่ร้าน
ตาย ไอ้เราก็
พี่หลังด้วยอะ
พี่หลังเข้าไปหมดเลยอะ พี่หลัง
เข้าไปหมดเลย ทุกหลังเลย ไปคัดเอา
เออ
ความหมายของมันน่ะ
เอ็งพูดอยู่มาตั้งนาน ฟังรู้เรื่องแค่ลูกพี่หลังนี่แหละ
ไปคัดเอามันมาหลายหลัง
งงเลยกู
เออ เมื่อวานนี้ไปเอาไอ้เดี๋ยว ไปเอาไอ้แชมปาเลย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับเด้อ สวัสดีครับ